สวัสดีครับพวกเราจีเจจอย
สวัสดีครับพวกเรา GGenjoy
Check this out.
วันนี้ครับกลับมาอีกแล้วครับ ทุกวันพุธนะครับผมเป็นการรีวิวโมเดลนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ได้มาใหม่เลยสดๆร้อนๆเหมือนเดิมนะครับ
นี่
ใช่เพิ่งได้มา ก่อนอื่นแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับอ่ะก่อนจะแกะกล่องกันเรามาทายกันว่าเป็นตัวอะไร
หรือว่าเป็นซันจิ
เออคืออันนี้น้องแก๊ปก็ไม่รู้นะนะ
นี่ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหม
ใช่ใช่อันนี้เพื่อนๆลองทายครับผมให้เวลาห้าวิ
โอเค
อ่ะทายแล้วใช่ไหมคอมเมนต์มาเลยนะว่าเป็นตัวอะไรอย่าโกงนะอย่าโกงนะมามาแกะดูกันครับอ่ะเดี๋ยวป้าจะกรีดให้
หนูว่าน่าจะเป็นซันจิเด็ก
ทำไมถึงคิดว่าเป็นซันจิ
แกลูฟี่เพิ่งไปอาทิตย์ที่แล
ให้
้
ให้เดาอีกทีหนึ่งให้เดาอีกทีหนึ่งก่อนจะเปิดตัวเนี้ยเป็นตัวที่มีในนี้ด้วยแต่ว่ามีไม่เยอะและซันจิและซันจิผิด
ว ผิดเหรอผิดเหรอ เอ้า ซันจิมีเยอะ
ใช่
น่าจะเป็นไอเมาโก้หรือก็ไอคาตาคุริ
อ่าพอมาดูข้างในกัน
เอา
ให้เพื่อนๆดูเอามาจากกล่องก่อนอ่ะเอากล่องมาตัดออก
มันคือมีฮอกนั่นเอง
นี่ อ่าเจ้าจุลคิวมีฮอคของเรานั่นเองนะครับนี่ดูเป็นไง
เท่เกินกล่องสวยเกิน
ใกล้ๆเลย สวยกล่องสวยอีกแล้วนี่ข้างหลังเป็นรูปวายนะนี่แดคูล่ามีฮอค
เอาไอ้มีฮอกเป็นเดคิวล่าเหรอ
ว่า มาดูข้างในกันดีกว่าครับอันนั้นลงไปข้างล่างเหมือนเดิมใช่อันนี้งานเรซินเหมือนเดิมนะครับงานเรซินนั่นก็คือ
เอาไปเก็บต่อ
ห้ามให้แก๊ปต่อเองเดี๋ยวมันหักมันหักไปนี่แย่เลยนะครับ
กล่องก็หอมเหมือนเดิม
เป็นไรชอบดมกล่องเหรอฮะ
มันหอม
ปากรีดให้
โอ้
โอเคดีอ่ะ
อุ้ย แก๊ป
หยิบขึ้นมาทีละอันเลยโอ
โอ้ย้โอ้ย
ระวัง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 
ที่นั่งโอ้ยอันแรกก็สวยเก
อันนะ อันินี้เป็นงานเรซินนะครับผมก็คือตัวที่นั่งของมีฮอคนั่นเองนะครับตัวฐานตัวนี้เอนะมาดูชิ้นต่อไป
น เป็นดาบนั่นเอง
ใช่ดาบนี้อู้ดาบก็เป็นเรซินนะหนักเลยหนักหนักเลยไม่ใช่พลาสติกนะดาบเป็นเรซินเหมือนกันหนักเลยอ่าดาบนี่คือเขาเสียบข้างหลังอย่างนี้ตัวนี้น่าจะต่อง่ายน่าจะใช้เวลาไม่นาน
อย่าเพิ่งต่อสิ
ไม่เป็นไรดาบไว้ข้างๆก่อนไว้ข้างๆก่อนมา
เป็นตัว
ลงแล้วเหรอ
ตัวมีฮอก
ตัวมีฮอกนั่นเองนะครับอืมทำหน้าออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยนะดูครับอันนี้ นี่ดู ใช้ได้ใช้ได้สวยสวยอยู่สวยอยู่
นี่อะไรเนี่ย
สวยอยู่อ่ะ
นี่เป็นหนวด
อันนี้ก็เป็นบล็อกเข้า ง่ายๆ อันนี้คือ
อะไรไม่รู้
น่าจะเป็น อันนี้เป็นพลาสติกน่าจะเป็นพ็อปในการตกแต่งเล็กๆน้อยๆหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เว้ยในนี้ในอะไรอ่ะดูดียัง ใช่เปล่า
หมดแล้วจริงๆ หมดแล้ว
เออโต๊ะ แก้วไวน์อ่ะ
นะ ไม่ต้องมีเหรอ
มีสิ
ฮะ
โอ้ไม่ดีเรื่องเลยนั่นแหละเหตุผลที่ไม่ควรให้ต่อคนเดียวไงเออแล้วบอกหมดได้ยังไงแก๊ปนี่จื้
เออก็มันเล็กมากเลย
ย อ่าหยิบออกมา มีอัน
สองอัน
มีสองอันถูกต้อง ไหนดู เอามาโอเคเพราะว่าหนึ่งอันเนี่ยจะเป็น จะเป็นขวดนะขวดก็ถือตั้งใส่อย่างนี้อย่างนี้อู้มันค่อนข้างบางแล้วก็แก้วเนี่ยจะเป็นวางที่มือ จะเป็นวางที่มือแบบนี้โอ้
ต้องเสียบต้องเสียบ
ฮะอุ้ย
ต้องเสียบ มีรูเสียบอยู่ไหม
ไหน
ต้องเสียบ
นะขอหยิบออกมาก่อน
ต้องเสียบ
อันนั้นไปไหนแล้ว <laughs> ตกไปเลยละ มันไม่ได้เสียบลูกเขาจะเป็นถือ
ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่มันใส่ร่องนิ้วแต่ที่ต้องแก๊ปบอกเลย ใช่อ๋อโอเค
นี่ก็วาย
ใช่ใส่ร่องนิ้วนี่ถือแบบพอดีเลยนะดู นี่ครับใส่ร่องนิ้วนั่นแหละกล้องเหมือนเดิมอีกแล้ว ไปแอบหลังป๊า นี่อ่าโอเค นี่จะเป็นถืออย่างนี้นะเท่ดิ โอเค อันนี้ก็จะวางอย่างนี้แหละอันนี้วางไม่ค่อยแน่นเนาะ
ใช่
ใช่อันนี้ขอถอดไว้ก่อนแล้วกันอ่า
แล้วดาบล่ะ
ดาบจริงๆอ่ะคือไว้ข้างๆก็ได้เท่ดีไม่จำเป็นต้องไว้ข้างหลัง
ข้างหลังอะที่เดียว
นะ ข้างหลังมันจะมองไม่เห็นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆให้ดูกันใกล้ๆพอนั่งออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> นี่ดู มีฮอก
เท่เกิน
สวยนะจริงๆเอาสวยเลยนะตัวนี้สวย มาแล้วก็ ปิดประเด็นก่อนที่จะจากลากันคือเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
หนูให้สิบตัวนี้สวยอ่ะ
ให้สิบเลยเหรอ
ใช่
เหรอแต่
ตัวนี้สวยแต่ถ้าตัวว่ามันใส่ชุดของมันมันจะเท่กว่านี้
อ่าฮะแต่สำหรับป๊าป๊านะคือตัวนี้ให้ประมาณแปดพอเพราะว่าตรงหน้าเนี่ยอาจจะแสดงอารมณ์สีหน้าอารมณ์ไม่ค่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยแต่ว่าด้วยส่วนตัวผมสีหน้ามันไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเออด้วยส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าสวยเป็นงานเรซินอีกตัวหนึ่งนะครับที่ อ่ะมาโชว์กันวันนี้นะครับอ่ะอันนี้ที่ป๊าป๊าก็ว่าป้าวางวางไว้แบบอย่างนี้ดีกว่า
เท่
นี้เท่ดี ใช่ไว้หยิบใช้ได้ง่ายๆโอเคครับผมสำหรับวันนี้ การรีวิวโมเดลทุกวันพุธนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันครับอย่าลืมครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วย
ใช่ครับผมแล้วอาทิตย์หน้าจะเป็นโมเดลตัวอะไรอีกนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ